มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
ดีครับ ครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อธนกร
คุณพี่ผู้หญิงครับ
นภาค่ะอยู่วรรณชัย
นะครับ อ๋อก็ยินดีด้วยนะครับที่รู้จักครับอยากทราบว่ารู้ข่าวคราวอย่างไรจากองค์การพระสีวลีนะครับ
อ๋อ ก็คือเข้าไปในเพจอะค่ะ
ครับ
ก็เห็นว่ามีการ สร้างพระสีวลี
ครับ
สูง 77 เมตร
ครับ
ก็เลยมี ศรัทธาอยากจะร่วมสร้างด้วยค่ะ
อยากจะร่วมสร้างด้วยครับ
ค่ะ ก็เลยเข้าไปดูรายละเอียด
แล้ว ความรู้สึกไงครับเมื่อได้มาเจอองค์จริงองค์เล็กที่เราอาจารย์ไปบูชาที่บ้านมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ชอบมากเลยค่ะ
สวยดีชอบครับ
สวยชอบมาก
ก็คืออยากบูชามานานแล้ว
อยากบูชามานานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ได้จังหวะได้มวลสารนะครับตรงนี้ก็จะมีเหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็แร่ดูดซับแล้วองค์สีดำนี่นะก็พิเศษนิดหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็จะมอบให้นะครับเอาไปบูชานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับ
ค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภอย่างที่องค์พระสีวลีท่านณชาลิตินะครับ
สนับสนุนโดย